สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ ศึก9มวยดีวิถีไทยประจำวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคม 2566 ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 โมเดิร์นไนน์หมายเลข 30 ถ่ายทอดสดเวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 7 นาฬิกา คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านปืนยูฟ่าบุมเด็กเซียนพบกับทางด้านยอดศึกออโต้อาวันต่อยเวทน้ำหนัก 120 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดเป็นทางด้านแก้วมงคลสอสมนึกพบกับทางด้านสิงห์พยัคฆ์สอกุล สิงห์ ต่อยในเวทน้ำหนัก 129 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านสอนศึกกกรรมนาถพบกับทางด้านซัมป่างามปอประมุขต่อยเวทน้ำหนัก 117 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านทวนกกรรมนาถพบกับทางด้านประจันบานสจวิชิต8ริ้วต่อยเวทน้ำหนัก 133 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสมาชิกสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยก24มวย พักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าสอบถามทุกคนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคงรับเซ็นฝากถอนรวดเร็วทันใจ สมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกโรออโต้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก24เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์เลยครับคู่ที่1การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านปืน บูมเด็กเซียนพบกับทางด้านยอดศึกออโต้อาวันต่อยเวทน้ำหนัก120 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านปืนบูมเด็กเซียนอายุ16 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัด นครราชสีมา ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนทางด้านปืนเป็นมวยถนัดขวา อาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีวงนอกมีเตะขวาต่อยขวามาศอกออกที่รุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีวงในเข่ามีลูกกดแขนมีได้แขนมีขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับเป็นมวยที่หัวใจสู้ดีมีลูกคึดตลอด2ไฟล์ล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่ 5 ทางด้านยอดศึกออโต้อาวันที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล์ล่าสุดชนะน็อกที่ 2 ทางด้านอภิชัยสอสมนึกที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินทางด้านยอดศึกออโต้อาวันหรือทางด้านยอดศึกลูกสวนอายุ 20 ปีเป็นมวยมาจากประเทศพม่าทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกสวนทางด้านยอดศึกเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยไฟเตอร์ เดินเปิดเกมต่อยหน้าต่อยท้องอัปคัดซ้ายอัปคัดขวาเตะขาฟันศอกอาวุธออกที่หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนหัวจิตหัวใจสู้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีปอดใหญ่ปลายแรง มีลูกฮึดตลอดสองไฟต์ล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วที่เวทีมวยสนามอ้อมน้อย แล้วก็ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านดูเอ็นผู้กองอ่องตอมอที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธหลากหลายเตะหนักต่อยแรงเข่าวงในแข็งแกร่งแข็งแรง จังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีการยืนแล้วไปปลายมั่นคง หน้าเสือตัวเงินดี แต่เคยพลิกแพ้น็อกคู่ชกมาแล้วนะครับ ในไฟต์ล่าสุดของคู่ที่เจอกันนะครับ ก็ทางด้านนักชกมุมแดงปืนบูมเด็กเซียน ถ้าสมาชิกชอบประเภท รุ่นพี่บูสู้ดุดันอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูก จังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกออกได้หนักแรงรุนนับรุนน็อกก่อนได้ แต่ฟาร์มเป็นมวยเนี่ยดูเป็นรองครับ แต่เคยพลิกชนะคู่ชกมาแล้ว ก็ทางด้านนักชกมุมน้ำเงินยอดศึกออโต้อาวัน ส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่ อาวุธหนักแรงอย่างทางด้านยอดศึกออโต้อาวัน ต้นๆเนี่ยผมแนะนำให้สมาชิกเข้าไปทางด้านยอดศึกก่อนนะครับ เพราะว่ามีโอกาสต่อยหมัดเตะขารุนนับรุนน็อกก่อนได้หรือจับแตกนะครับ ถ้าสมาชิกเข้าทางด้านยอดศึกแล้วมีราคาสมาชิกอย่าลืมแต่งตัวบังทุน เพราะไอ้ปลายมีสิทธิ์พลิกแพ้เข่าใน พลิกแพ้รูปร่างแล้วก็หน้าเสือตัวเงินได้นะครับ สรุปผมชอบทางด้านยอดศึกออโต้อาวันจะชนะปืนบูมเด็กเซียน เป็นแบบสนุก คู่ที่2การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านแก้วมงคลสอสมนึกพบกับทางด้านสิงห์พยัคฆ์สอกุลสอสกุลสิงห์ ต่อยเวทน้ำหนัก 129 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านแก้วมงคลสอสมนึกมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสมนึกทางด้านแก้วมงคลเป็นมวยถนัดขวาจังหวะมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดี อาวุธออกได้หลากหลายมีทุกลูกมีทั้งนอกมีทั้งในเตะหนักต่อยแรงศอกดักศอกสวนออกได้รุนแรง หมัดศอกออกได้ รุนแรง วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดี แข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจ ไม่ค่อยมั่นคงนับไปปลายมียุบมีย่นสองไฟต์ล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านเทพนครตอบัวมาศที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนทางด้านเพชรเอกต่อเทพรัตนมวยไทยที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเมืองทางด้านสิงห์พยัคฆ์สอสกุลสิงห์เป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกออกได้รุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดี วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรง จังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีเป็นมวยที่หัวจิตใจมั่นคงมีลูกฮึดตลอดไฟต์ล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่2ทางด้านดาต้าเทพ เกียรติพรเทพที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภท อาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกรุนนับรุนน็อกก่อนได้โดยเฉพาะศอกดักศอกสวนนี่ออกได้ดี แต่การยืนรับไปปลายเนี่ยไม่ค่อยมั่นคงโดนบดโดนเบียดชอบออกอาการครับก็ทางด้านนักชกมุมแดงแก้วมงคลสอสมนึก ถ้าสมาชิกชอบเพศจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรง อาวุธออกได้หลากหลายวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดี แข็งแกร่งแข็งแรงการยืนแล้วไปปลายมั่นคง ก็ทางด้านมุมน้ำเงินสิงห์พยัคฆ์สอสกุลสิงห์ ส่วนตัวเลือกชอบไปทางด้านสิงห์พยัคฆ์สอสกุลสิงห์ดูว่าต้นๆถ้าทนลูกหนักลูกแรงคู่ชกได้โดนต่อยหมัดไม่มีอาการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งปะทะกันมากยกไปแล้วขอขยันเดินเปิดเกมขอขยันออกอาวุธ พยายามเน้นปั้มวงในเล่นเข่าปั้มเข่าเยอะๆนะครับโดนต่อโดนบทเบียดมาแล้วดูว่าการยืนระยะไปปลาย จะดูดีฝ่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านแก้วมงคลสอสมนึกเป็นแบบสนุกขาดรอยท้ายๆ ก็มาถึงคู่ที่3การสดคู่ที่3การสดเป็นการพบร่างทางด้านสอนศึกกอกรรมนาถพบกับทางด้านซัมปางามปอประมุขต่อยเวทน้ำหนัก117ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านสอนศึกกอกรรมนาถอายุ19ปีเป็นมวยมาจากอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยกอกรรมนาถทางด้านสอนศึกเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกออกได้รุนแรงเข่าวงในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกระยะประชิดออกได้ดี หัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนทางด้านเทพมังกรชาญชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินทางด้านซัมปางามปอประมุขอายุ 23 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอบางค้าจังหวัดฉะเชิงเทราทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยปอประมุขทางด้านซัมปางามเป็นมวยถนัดขวาจังหวะมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดอาวุธออกได้หลากหลายออกได้หนักแรงเตะหนักต่อยแรงแข้งหน้าออกได้ดีศอกดักศอกสวนออกได้รุนแรงเหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทใช้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่3ทางด้านแมกนัมโตโยต้าระยองที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้น็อกยกที่2ทางด้านเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ สำหรับมวยคู่นี้นะสมาชิกที่เจอกันมาไฟล่าสุดนะวันนั้นต่อยกันในรายการศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 เดือน 1 ปี 2566 นะครับก็ต่อยกันวันนั้นในเวทน้ำหนัก 118 ปอนด์เพิ่งจะต่อยกันมาเนี่ยประมาณ 3 เดือนฝ่านะครับวันนั้นเป็นทางด้านซัมป่างามเนี่ยที่หยุดหายไปนานนะหายไปเนี่ย3 ปีฝ่าแล้วก็กลับมาต่อยไฟแรกนะครับก็พลิกชนะคะแนนทางด้านสอนศึกกอกรรมนาถมาได้วันนั้นนะครับเรียกว่าขึ้นมาในราคาต่อรองอยู่ทางด้านยอดศึกนะครับแล้วก็ต่อยไปแล้วเนี่ยเป็นทางด้านซามป่างามเนี่ยใช้จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยที่ดีฝ่าอาวุธออกได้หลากหลายฝ่าเรียกว่าพลิกชนะมาขาดรอยเลยนะครับ สมาชิกถ้าชอบประเภทบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะหนักต่อยแรงหัวจิตใจสู้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนรับไปปลายมั่นคงก็ต้องน่านนักชกมุมแดงสอนศึกกอกรรมนาถถ้าสมาชิกชอบเพศจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเข้าออกรวดเร็วเตะตั้งขวางคาทำให้ดีเหลี่ยมตัวดี หมัดศอกออกด้วยรุนแรงการยืนแล้วไปปลายไม่ค่อยมั่นคง ก็ทางด้านนักชกมุมน้ำเงินซัมปางามปอประมุขส่วนตัวเลือกชอบเป็นทางด้านนักชกฝีมือดีอย่างด้านซัมปางามปอมุกดูว่าต้นๆจังหวะฝีมืออาวุธออกได้หลากหลายฝ่ากระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยดีฝ่าจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีฝ่าน่าจะออกนำไปก่อนสมาชิกเข้าไปทางด้านซัมปางามมีราคาสมาชิกก็แต่งตัวบางทุน ถ้าไปปลายดูว่าไม่ยุบไม่ย่นเข้าวงในไล่แขนสู้ได้ขวางหน้าสู้ได้ไม่ลงร่าง ก็จะเอาชนะนกชกรุ่นน้องอย่างด้านสอนศึกกองมนาเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่4ครับสดคู่ที่4ครับสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านทวนกกรรมนาถพบกับทางด้านป่าจันบานสจวิชิต8ริ้วต่อยเวทน้ำหนัก133ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านทวนกกรรมนาถหรือชื่อ ชนะศึกกกรรมนาถทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยกกรรมนาถทางด้านทวนเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องเก่าเกมมีทุกลูกมีทั้งนอกมีทั้งในเตะหนักต่อยแรงมาศอกออกด้วยรุนแรงเข่าวงในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงเป็นมวยที่ข้อแขนแข็งมีลูกยัดไส้แรงๆหัวจิตหัวใจสู้ดีมากมีลูกคึกตลอดไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนทางด้านเพชรพญาไทแสงมรกตที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ก็จะพบกันทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเงินทางด้านประจันบานสจวิชิต8ริ้วหรือทางด้านประจันบานพอเจริญแพทย์หรือทางด้านประจันบานวิสุทธิ์เจริญยนต์ อายุ 26 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดชลบุรีสูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสจวิชิต8ริ้วทางด้านประจันบานเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดอาวุธออกได้หลากหลายรวดเร็วนอกมีเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกออกรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีศอกดักศอกสวนออกได้คม เหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทใช้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีศอกรับประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจไม่ค่อยมั่นคงไปปลายมียุบมีย่นมียอม สองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนทางด้านเพชรศรีนินทีเด็ด99ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนทางด้านศักดิ์ศรีหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าส่วนหัวจิตหัวใจสู้ดีอาวุธออกได้หนักแรงหมัดศอกออกได้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยืนรับไปปลายมั่นคงก็ทางด้านนักชกมุมแดงทวนกอกรรมนาถถ้าสมาชิกชอบเพศจังหวะฝีมือครบเครื่องชกติดตรงตั้งรับถอยอยู่ข้างเชือกเก็บกันบังโต้เก่งเหลี่ยมตัวดีอาวุธออกได้รวดเร็วศอกดักศอกสวนทำให้ดี จังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีก็ต้องนักชกมุมน้ำเงินทางด้านประจันบานสจวิชิต8ริ้วแต่ทางด้านประจันบานเนี่ยสมาชิก ต่อยมวยเนี่ยติดทรงถอยเยอะนะครับแล้วก็เป็นมวยค่อนข้างปอดเล็กไปปลายเนี่ยพลิกแพ้ประจำนะครับ ส่วนตัวผมเลือกชอบไปทางด้านมวยที่ชกประจำสม่ำเสมอฝ่ายอย่างทางด้านประจันบานสจวิชิตแปดริ้วดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือดีฝ่าแน่อาวุธออกได้หลากหลายอาวุธวงนอกเนี่ยดูว่าเยอะฝ่าเผลอๆนี่มีศอกดักศอกสวนกดนับกดน็อกก่อนได้ตามทางมวยทรงมวยเนี่ยดูว่าต้นๆยังไงก็ได้เปรียบน่าจะออกนำไปก่อนสมาชิกเข้าทางด้านประจันบานมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนดูว่าไปปลายเนี่ยไล่แขนสู้ได้ขวางหน้าสู้ได้ไม่ลงร่าง ไม่ยุบไม่ย่นครับจะเอาชนะคะแนนทางด้านทวนกกรรมนาถเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสี การเคาะวิจารณ์4คู่ก็จบลงแล้วผมก็จะมาสรุปการเคาะวิจารณ์ครับสมาชิก คู่ที่1การสดชอบไปที่นักชกรุ่นพี่อาวุธหนักแรงนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้ด้านยอดศึกออโต้อาวันจะชนะปืนอยู่บูมเด็กเซียน คู่ที่2การสดชอบไปทางด้านสิงห์พยัคฆ์สอสกุลสิงห์ดูว่าเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าการยืนเลื่อยปลายมั่นคงฝ่าเจ้าชนะคะแนนทางด้านแก้วมงคลสอสมนึกเป็นแบบสนุก คู่ที่3การสดรองคู่เอกชอบไปทางด้านซ้ำปางงามปอประมุกชอบไปที่จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยดูว่าทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบน่าจะออกนำไปก่อนชอบไปทางด้านซ้ำปางงามปอมุกจะเอาชนะสอนศึกกอกรรมนาถชอบซ้ำปางงามปอมุกเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่1คู่ที่4การสดคู่เอกผมชอบไปทางด้านประจันบานสอจอวิชิตแปดริ้วดูว่าอาวุธหลากหลายฝ่าอาวุธเยอะฝ่าทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนจะเอาชนะคะแนนทางด้านทวนกอกรรมนาถเป็นแบบสนุก ชอบทางด้านประจันบานสอจอวิชิตแปดริ้วเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่2การเข้าจานทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วสมาชิกอย่าลืมครับอยู่ตัวดีแต่งตัวบังทุนให้ได้2ข้างก่อนกรรมการชูมือแล้วพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ